แล้วจ๊ะ ปลายฟ้า ไปดูสัตว์ก่อนค่ะ
นี่เราไปเที่ยวเต่า
สวนนงนุชค่ะ
สวนลงนุช
สวนนงนุชค่ะ ปลายฟ้าจะไปดูอะไรลูก
นงนุชพัทยา
ดูเต่าทองใช่ไหม
ใช่โอ้ตัวใหญ่
นี่ค่ะโอ้โห มีเต่า
ค่ะวันนี้
เต่าทอง
ปลายฟ้ามาเที่ยวสวนนงนุชพัทยาค่ะ
เนี่ย
นี่ไง
โอ้เต่า
ฟ้าต้องถ่ายรูปด้วยนะ
จับด้วยจับด้วย
สวยมากเลยพี่ปุ๋ยชอบ
จับเต่าด้วยสิ
ถ่ายให้พี่ปุ๋ยดูด้วย
กลัวไหม
ปุ๋ยดูด้วย
กลัวไหมคะ
ถ่ายเลย
เอ อ เต่าทอง ไป นู่นก็มีลูกข้างหน้าก็มีสีอะไรอ่ะ อันนี้สีแดง เต่าทองสีแดง โอ้ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
เยอะแยะเลย
โอ
มาดูด้ว้งค่ะมาดูด้วง
จ้ะแมงพับ นี่แมงพับ พับเขียว เขียวส้มค่ะ เนี่ย
นู่นไงม้าลายเยอะแยะ
อันนี้ภาษาเหนือเขาเรียกกวาง กวาง ตัวกวาง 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะน้องๆ เยอะมากๆเลย เกาะตามต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ โอ้โห มดก็มี นี่ค่ะ มดก็มีค่ะ แมงพับก็มีด้วย นี่ค่ะ สวยงามมากเลย เยอะมากเลยค่ะน้องๆ นี่ค่ะ เยอะมากเลย ลงข้างล่างกันแล้วนะคะ ถ่ายรูปสัตว์ข้างล่าง ตามน้องปลายฟ้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นกเพนกวิน อาจารย์ไปไหนแล้ว นกเพนกวิน เนี่ยวนปุ๊กปุ๊กเหมือนพี่ปลายฟ้าเลยเนี่ย วนปุ๊กปุ๊กเหมือนพี่ปลายฟ้าเลย
ย่านี่มีให้อาหารสัตว์ด้วยนู่น
ไหน เหรอ มีด้วยเหรอคะ
นู่น
เหรอ
นู่น
โอ้ไปสิไป ปลายฟ้าจะให้อาหารสัตว์ตรงนี้เหรอคะ เข้าไปได้ไหมล่ะลูก กลัวไหม
ซื้ออาหารก่อน
ซื้ออาหาร
ฟ้าฟ้าจ๋า
ซื้ออาหาร
จ๋าคะซื้ออาหาร
ซื้ออาหารป้อนไหมลูก
ซื้ออาหาร
เข้าไปเลย เข้าไปเลยซื้ออาหารด้วยจ้า
เฮ้ยอย่าออกมาอย่าออกมาอย่าแย่งกัน
ให้เลยให้เลยขยับ
มันจะติดเห็นไหม
ขยับเข้าไป
เข้ามาข้างในไหม
ค่ะ มันไปฟ้าป้อนอาหารนี่ค่ะ
เฮ้ย ทำไมแล้ว
หิวแล้วลูกมันหิวแล้วให้เยอะๆเลย ให้เยอะๆค่ะทางนี้ดิ แล้วมาทางนี้ดิ นี่
อย่าเพิ่งปล่อยดิมันให้ไม่ถึงอ่ะ
ให้เลยลูกโน่นก็มีให้ตรงโน้นด้วย ค่ะ
นี้กันนี้กัน
ค่ะ โอ้กินมันหิวลูก มันชอบกินถั่วเนาะ ชอบกินถั่ว นี่ค่ะน้องๆดูพี่ไปฟ้านี่เห็นไหม เดินมาเลย เดินมาเป็นกลุ่มเลย รีบๆให้มันรีบๆให้มัน เห็นไหมคะน้องๆเห็นไหมคะแต่หมดหรือยังจะเอาอีกใช่ไหม
เลยแจกอันนี้
เอาผักด้วยจ้ะเอาผักด้วย ผักมากำหนึ่ง
ถั่วด้วย
ฮะ เดี๋ยวไปให้อาหารปลา กำลังหิวอยู่เลย นี่ค่ะ ฟ้าไม่กลัวใช่ไหม ค่ะขอบคุณค่ะ หิวแล้วลูกกินเยอะเลยนะ ขอด้วยขอด้วยโอ้โหแย่งกันใหญ่แล้ว แย่งกันใหญ่โอ้พี่ไฟฟ้าไม่กลัวนะ พี่ไฟฟ้าไม่กลัว <laughs> เป็นใบเลยดิลูกให้เป็นใบเลย ไม่ต้องดึงค่ะ อย่างนั้นแหละ เป็นใบไปเลย มารีบให้เลยร้อนลูก รีบให้เลยร้อน
ออกไม่ได้ออก
รีบออกมายายดูด้วยนะ